ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะพาเพื่อนๆออกไปตลาดนะคะ เพราะว่า <laughs> กบ ไม่มีอะไรในตู้เย็นเลยมันเป็นไปได้ยังไงนะคะ ปกติกบเนี่ยจะ ไม่ไม่ใช่คนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ในตู้เย็นของเรานะคะ ไม่มีแม้กระทั่งเนื้อสัตว์ <laughs> ผักนะคะ แล้วก็ผลไม้ทุกอย่างคือเกลี้ยงหมดเลยนะคะเพื่อนๆ สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือน้ำดื่มนะคะ พอดีน้ำดื่มหมด จริงๆแล้วมันก็พอจะมีอาหารแช่แข็งอยู่ในตู้เย็นบ้างนะคะ ก็ ก็แต่สิ่งที่มันขาดไม่ได้ก็คือน้ำน้ำหมดนะคะ จริงๆมีอาหารแช่แข็งอยู่ในตู้เย็นเราก็สามารถอยู่ได้นะคะ แต่ว่ามันไม่มีน้ำดื่มนะคะเพื่อนๆกบก็เลยจะไปตลาดนะคะเพื่อนๆ แสงจะไปตลาดแล้วก็ กบก็ไม่มีคลิปวิดีโอลงนะคะ มีวันก่อนหน้านี้กบ แบบอินไปกับอาหารเกาหลีกบไปร้านเกาหลีแล้วก็กบได้เนื้อ แล้วมาทำอาหารเกาหลีก็หมดเกลี้ยงแล้วนะคะ แล้วอย่างที่บอกนะคะ น้ำมันหมดนะคะ เพื่อนๆก็เลย ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆไปตลาดกันนะคะ แล้วอย่างหนึ่ง ขอบคุณที่รักอีกอย่างหนึ่งกบไม่มี ไม่เป็นไรที่รักหนูปิดเอง กบไม่มีอ่ะ ไม่มีน้ำดื่มนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ มีว่าน้ำอย่างที่บอกนะคะ น้ำหมด แล้วกบก็ไม่มีคลิปที่จะลงเลยนะคะ กบก็เลยอยากจะ ถ่ายถ่ายตอนเวลาช่วงเวลาที่กบไปจ่ายตลาดเนี่ยค่ะ โอเค กบก็ถือโอกาสทำคลิปพาเพื่อนๆออกไปจ่ายตลาดนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆไปด้วยกันกับกบนะคะ ไปกันค่ะ เพื่อนๆคะช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆก็รักษาสุขภาพนะคะ ที่นี่นะคะเราจะต้อง ช่วงนี้ความปลอดภัยก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆกบก็ดูข่าวแบบว่า ข่าวคนคนที่นี่นะคะ ก็คือมีการขโมยมีการงัดแงะอะไรอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเหมือนกัน ชิงรถอย่างเงี้ย หรือว่าขโมยอะไรแบบเนี้ย แต่ดีนะคะที่อพาร์ตเมนต์ของกบนะคะ เขาจะค่อนข้างที่ที่จะ แป๊บนึงนะคะกล้องมัน มันไม่ตรง
อันนี้ก็ไม่ตรง
โอเค ไม่เป็นไรหรอก ก็คืออพาร์ตเมนต์ของกบนะคะ ที่กบเช่าอยู่นะคะ เพื่อนๆเขาจะมีรั้วนะคะรั้วรอบเลยนะคะ แล้วก็ แล้วก็อันนั้นคือประตูนะคะ ประตูเข้านะคะ เดี๋ยวกบจะซูมที่รักแป๊บนึง นี่ค่ะเพื่อนๆ ประตูเข้านะคะ ถ้าคนไม่มีอ่ะ อ่าอะไรอ่ะ ไม่มี อ่ะฮะรหัสนะคะ ก็จะเข้าอพาร์ตเมนต์ของเราไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ ตรงนั้นนะคะ เพื่อนๆที่กบเคย พาเพื่อนๆออกมาถ่ายเหมือนกันแหละ ตอนที่เข้าประตูอ่ะ แล้วก็ประตูออกก็เป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ อันนี้กบก็เคยให้เพื่อนๆชมอยู่เนาะ คือพอดีกบได้ข่าวได้อ่านข่าวก็ ก็ยังดีนะคะ เพราะว่าก็เห็นแบบว่าขโมยรถอะไรแบบนี้ก็คืองงอ่ะ มันอาจจะไม่งงหรอกเนาะ เพราะว่า มันก็มีทุกที่อ่ะ แต่ขโมยรถจี้ปล้นแล้วก็ เขาจอดไว้หน้าบ้านเขาก็ขโมยได้อะไรแบบเนี้ย แต่หน้าบ้านส่วนมาก ถ้าสังเกตจริงๆนะ บ้านเรา บ้านเราค่อนข้างที่จะมีรั้วนะคะ เพื่อนๆหมู่บ้าน แต่ดูดิ เนี่ย ข้างๆ อันนี้ตรงข้ามอพาร์ตเมนต์ของกบนะ ก็จะมีบ้านเหมือนกัน เขาไม่มีรั้วอะไร แล้วมันก็ดูดิ บ้าน บ้านฝรั่งนะคะ เขาค่อนข้างที่จะไม่มีรั้วเหมือนบ้านเราเนาะ แบบมีรั้วข้างหน้าบ้าน คือทุกคนก็สามารถเดินเข้าไปได้เลยอะไรแบบนี้ อันนี้คืออพาร์ตเมนต์กบนะ เขาจะมีรั้ว ล้อมรอบเลยนะคะ แล้วก็จะมีประตูอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะ ก็คือปลอดภัยก็ถือว่าโอเคนะคะ มีความปลอดภัยอยู่นะคะ แต่ว่ายังไงก็ก็ต้อง ก็ต้อง save ตัวเองนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ช่วงนี้สถานการณ์เนาะเหมือนกับ ทุกคนก็เดือดร้อนอ่ะ เอานี่ก็ได้มั้ง เอานี่ดีกว่า โอเคที่ละ ถือดีๆ โอ้ย สามีซื้อดอกกุหลาบให้นะคะ เอ้กบได้มะเขือเทศ ส้มเพียบเลย เดี๋ยวกบเอาส้มถุงนึง ได้องุ่นหนึ่งแพ็ค ผมก็ได้ผัก ไปดูกล้วย ชุบ มันเยอะเกินไปไหมที่เราคุมัดไหม เอาจะไปทำ สามีอยากกิน อยากกินในนั่น อะไรอ่ะ ที่เราอยากกินอะไร เค้กกล้วยหอม <laughs> เอาสิบแปด อันไหน อันนี้ โอเค ไปวางไว้ข้างบน อันนี้แพ็คใหญ่ อันนี้อันเล็ก เอานี่ก็พอ เนาะ นี่ เอานี่ไปอันหนึ่ง เอาไอ้สองอัน เอ้ข้าวซูชิของเราใช่ไหม ใช่ไหม มองก่อน เนี่ย อ่ะ อันนี้เอเชียหมดเลยนะคะ เอามะพร้าวกระป๋องกะทิกระป๋องไปสองอัน เอา เอานี่ไหม อันนี้มัน มีอันนี้ด้วย แล้วก็มีแคบหมู ฝั่งนี้ก็จะเป็นมาม่าเกาหลีนะคะเพื่อนๆ โซนนี้เป็นโซนของเอเชียนะคะ โอ้เพียบเลย ก็โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับเมืองเพื่อนท่านไหนนี่มีอันนี้ด้วยแผ่นแผ่นปอเปี๊ยะเวียดนาม นี่
ทำซูชิ
เออที่ทำซูชิก็มี อะไรอ่ะที่รัก
อ่า
อะไรอ่ะที่มันเขียนซูชิเมื่อกี้ที่รักจับอ่ะ
อ่านี่บอก
เออ อะไรอ่ะ
ซื้ออันนั้นนัว bamboo sushi roll
อ๋อ โอเค มีไม่
เอาบ่
ดูดีมีหลายอย่าง มีซอสนะคะ คือ ต่างบางจังหวัดก็ไม่มีอ่ะ ร้านเอเชียนะคะ เราก็ Walmart นะเขาก็ดีนะคะ เพื่อนๆเขาก็เอาโซนนี่ไง มันก็มีแผ่นซูชิด้วย
มีข้าวด้วยเนาะเอาว่ะ
เนี่ย
โอ้เสร็จ
เนี่ย เป็นเซตเลยอ่ะฮะ คือเพื่อนๆท่านไหนที่อยู่ในเมืองที่แบบว่าไม่มีร้านเอเชีย แล้วก็เนี่ยค่ะ Walmart เนี่ยค่ะ ก็ช่วยเราได้นะคะ ให้เราแบบว่าเบคอน พวกฮอทดอก พวกแบบเยอะมากนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่เราจะเลือกเนาะ นี่อันนี้อร่อย นี่ค่ะอร่อย อันนี้อร่อย อร่อย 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 มากบอยากกินลูกชิ้น ลูกชิ้นฮอทดอกสีแดงอ่ะ ที่แบบทอด กินกับน้ำจิ้ม ไหนอ่ะ
อีกร้านที่ไม่ใช่
ไม่ใช่ เอาแบบนี้ก็ได้ เอาไปทอด แล้วก็ทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มลูกชิ้นอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อยากกิน ไม่ใช่ เอาเอานี่แหละเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก แบบเยอะมาก คือละลานตาไปหมด อันนี้ก็อร่อย อร่อยทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็อร่อย เราจะเอาชีสนะคะเพื่อนๆ เอาชีสธรรมดา อันนี้สามีซื้อนี่มาอีกแล้ว กินกับ
ใหญ่กันไปไหมเอากล่องเล็กไหม
สับปะรดกวน
ใหญ่กันไปไหม
ไม่พอดี ตอนนี้สามีกำลังดูว่าจะซื้ออะไรนะคะ เรามาดู ดอกกุหลาบของกบดีกว่า นี่ยังไม่ถึงวาเลนไทน์เลยนะคะ สามีซื้อให้แล้ว <laughs> ก็บอกแล้วไงคะว่า กบไม่มี กบไม่มีโรแมนติกหรอก สามีกบอะน้อย แต่เขาซื้อให้เราก็โอเคนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนพวกแบบ อ่า อะไรอะเนี่ยที่กบซื้อไปทำ แบบนี้กบก็ซื้อไปทำนะ พวกครัวซองนะคะเพื่อนๆ พวกขนมคุกกี้ อันนี้กบก็เคยซื้อไปทำเนาะ ไปทำลง YouTube นะคะ เพื่อนๆชม ก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนนี่มีกาแฟสตาร์บัคด้วยนะคะ แล้วก็ไปเอานมของหนูมา อันนี้นมที่กบกินประจำนะคะเพื่อนๆ สองกล่องเอาขยับไปข้างหลังไม่ต้อง
สิบยี่สิบ March
มียาคูด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ยาคู
นี่นะกระป๋อง
อันเดียว
เพราะมันไม่พอ
ใส่เกลือก็ได้ไม่เกลือก็ได้ไม่เป็นไรหนูโอเค แต่ไม่เอาเปลือกนั่นน่ะ ซื้อถั่วแบบนี้ไปทำน้ำจิ้มนะคะเพื่อนๆ มุมนี้ก็จะเป็นมุมไอศครีมนะคะเพื่อนๆ โหตู้แบบเยอะมากนะคะ ฮะ นี่สิ่งที่เราต้องการ พวกเราดื่มน้ำขวดนะคะเพื่อนๆ น้ำยี่ห้อของเราก็จะอยู่น้อยเหลือน้อยนิดมาก แต่ก่อนน้ำยี่ห้อนี้จะเยอะมากนะคะ หนึ่งแพ็ค สามแพ็คนะคะ พวกเราดื่มน้ำขวดนะคะ
น้ำบอก
เอาน้ำอันนี้นะคะ ไปชงกาแฟ อ๋อ เอาน้ำแบบนี้ไปทำกาแฟนะคะเพื่อนๆ ดีอ่ะ ไอเดียดีมีตัวเกาะด้วย
เอาสามอาเจน
เยี่ย โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าตอนนี้นะคะ นี่เพียบเลย ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย ไม่ต้องซื้อกักตุนแล้วนะคะ ตอนนี้กบมีเจ้าหนี้นะคะ เป็นสิบสิบขวดนะคะ เพราะว่าเก็บเอาไว้เนาะ แต่ตอนนี้แทนเพียบนะคะ ไม่ต้องไปหาที่อื่นเลย มันเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้กบคิดว่าเขาผลิตออกมาได้แบบว่าเต็มสต็อกแล้วแหละค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็คือหาง่ายปกติแล้วนะคะ ไม่เหมือนตอนก่อนหน้านี้นะคะ ที่หายากมากเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่เราได้นะคะ นี่ยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ เราต้องซื้ออีกเยอะเลยนะคะ นานๆมานะคะ เพราะแต่ส่วนมากที่นี่นะคะ กบจะซื้อของฝรั่งซะส่วนมากนะคะ เพราะว่าร้านร้านเอเชียค่อนข้างที่จะแพงเนาะ ก็เหมือนกันนะคะ ตรงข้ามกันนะคะ ร้านเอเชียของเอเชียมาขายที่นี่ก็จะแพงกว่านะคะ แล้วก็ของฝรั่งนะคะ ไปขายที่ร้านเอเชียก็จะแพงกว่านะคะ มันก็เหมือนกัน ถ้าเรามาร้านฝรั่งเราก็จะได้ซื้อของฝรั่งถูกนะคะ แต่เอเชียแพงเนาะ แต่ถ้าเราไปร้านเอเชียนะคะ ของฝรั่งก็จะแพงกว่าเนาะ ซื้อน้ำสามแพ็คเลยนะคะ เพราะเราดื่มน้ำขวดนะคะเพื่อนๆ สามีกบติดในการดื่มน้ำขวดค่ะ กบคิดว่ากบไม่ได้เนื้อสัตว์นะคะเพื่อนๆ กบคิดว่ากบจะต้องไปอีกตลาดนึงนะคะ แต่คงไม่ใช่วันนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ เรายังขาดอีกเยอะนะคะ แต่ว่าเนื้อสัตว์กบไม่ได้เลย ไม่เป็นไรหรอกเราค่อยไปวันอีกวันหนึ่งนะคะ นี่ได้อันนี้อันหนึ่ง อาหารนะคะ ลายดอกไม้ จ่ายตังกันนะคะ ได้เยอะเลยนะคะ วันนี้ ที่รักมองข้างหน้าด้วยนะคะ อย่ามองแต่เมียสวยๆนะคะ <laughs> วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่คือของเรานะคะ ของเราทั้งหมดเลย อ่ะนะคะ เราก็เหลือน้ำ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จ่ายไปทั้งหมดร้อยสามเหรียญนะคะเพื่อนๆ สามพันกว่าบาท แต่ไม่มีเนื้อเลยนะ ไม่มีเนื้อสัตว์อะไรเลยนะคะเพื่อนๆ มีแค่ แค่ เออ ก็นะ ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ สามพัน ทุกครั้งที่มาซื้อก็ร้านนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สามพันกว่านะคะ ร้อยกว่าเหรียญก็ร้อยหนึ่งก็สามพัน สามพันหนึ่งร้อยก็แล้วกันนะคะ วันนี้ อากาศดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ ไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนนะ ก็คือมีลมอากาศเย็นๆ แล้วก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ ไปที่ละโกโกโก โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ อู้นกเยอะเลย วันนี้ท้องฟ้าสว่างแบบท้องฟ้าเปิดมากนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม ฝั่งนี้ก็จะภูเขา เนี่ยภูเขาเต็มเลยเห็นไหมเพื่อนๆภูเขา เราอยู่ล้อมรอบนะคะ ด้วยภูเขานะคะ เราอยู่ตรงกลางของภูเขานะคะ <laughs> นี่ นี่คือส่วนมันที่เราได้นะ มันเยอะมากเลยนะ โอเคค่ะเพื่อนๆ กบไปแล้ว เดี๋ยวกบจะช่วยสามีเอาของขึ้นรถ เพื่อนๆรักษาสุขภาพนะคะ รักเพื่อนๆทุกคนค่ะ บ๊ายบาย